วันนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดสำคัญในศาสนาอิสลามกันนะครับ คือเรื่องการเตาบาหรือว่าการกลับเนื้อกลับตัวอย่างจริงใจ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอ่อมันชี้เห็นว่าเป็นทั้งความเมตตาอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์แล้วก็เป็นหน้าที่สำคัญของผู้ศรัทธาด้วย เราจะมาดูกันครับว่า จริงๆ แล้วความหมายมันคืออะไรทำไมถึงสำคัญ แล้วก็เอ่อแนวปฏิบัติเป็นยังไงตามที่ข้อมูลบอกไว้นะครับ เอาล่ะ มาลองแกะดูกัน เริ่มต้นเลยนะครับ ข้อมูลบอกว่าการเตาบาเนี่ยเป็นเหมือนความโปรดปรานอย่างหนึ่งเลย เป็นประตูที่อัลลอฮ์ทรงเปิดไว้ให้บ่าวเสมอ เพื่อให้ได้กลับตัว รอดพ้นจากบาปไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ มันถูกย้ำว่าเป็นหน้าที่ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าวาญิบ คือจำเป็นต้องทำเลยสำหรับผู้ศรัทธาทุกคนที่อาจจะเคยทำบาป มีอ้างอิงจากอัลกุรอานด้วยที่บอกให้ผู้ศรัทธาทุกคนกลับตัว แล้วก็ที่สำคัญคือต้องรีบทำอย่ารอช้า
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจเชื่อมโยงตรงนี้เลยนะคะ คือการเตาบะเนี่ยตามข้อมูลที่ให้มามันเป็นหนทางโดยตรงเลยที่อัลลอฮ์จะทรงลบล้างความผิดให้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเอ่อธรรมชาติของมนุษย์มากๆเลยนะคะ ที่ว่าเราทุกคนก็ผิดพลาดกันได้ แต่ว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่กลับตัวแก้ไขตัวเองเสมอ แต่การกลับตัวที่ว่าเนี่ยมันต้องมาจากใจจริง ๆนะคะ คือต้องประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ เลย หนึ่งคือต้องรู้สึกเสียใจจริง ๆ กับสิ่งที่ทำไป สอง คือต้องหยุดพฤติกรรมนั้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็ สาม ต้องตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปทำอีกเด็ดขาด ทั้งหมดนี้ก็ต้องทำด้วยความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ค่ะ
พอพูดถึงความตั้งใจแน่วแน่แล้วก็การทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเออก็นึกถึงแบบอย่างที่ที่น่าทึ่งมากๆจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยครับ คือแม้ว่าท่านจะได้รับคำยืนยันเรื่องการอภัยโทษแล้วเนี่ย ข้อมูลบอกว่าท่านก็ยังคงขออภัยโทษ แล้วก็เตาบะห์ต่ออัลลอฮ์เป็นประจำทุกวันเลย มากกว่า เจ็ดสิบ ครั้ง หรือบางรายงานก็บอกว่าถึง หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีบันทึกคำวิงวอนเฉพาะด้วยนะครับ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวซ้ำๆในที่ประชุมเป็นร้อยครั้งเลย อย่างที่อิบนุอุมะเล่าว่าท่านกล่าวประมาณว่า โอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ และและโปรดรับเตาบะห์ของข้าพระองค์ แท้จริงพระองค์คือผู้ทรงรับเตาบะห์ผู้ทรงอภัยโทษ การที่ท่านทำแบบนี้ทั้งๆที่เอ่อไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นเนี่ย มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า การเตาบะห์ไม่ใช่แค่เรื่องล้างบาปในอดีต แต่มันเป็นสภาวะแบบความถ่อมตน แล้วก็การเชื่อมโยงกับพระเจ้าที่ต้องมีอยู่เรื่อยๆ จริง ๆ
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเรามองภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีกนะคะ อัลกุรอานเองก็สนับสนุนเรื่องนี้มากๆเลย อย่างในซูเราะห์ฮูดอายะที่ สาม ก็บอกเป็นนัยยะว่า การขออภัยโทษและการเตาบะห์เนี่ยจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีงาม หรือในหลาย ๆ ที่เลยค่ะที่อัลกุรอานจะย้ำเตือนอยู่เสมอว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ คือเหมือนกับเปิดประตูแห่งความหวังไว้ให้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในมุมมองของผู้ศรัทธาตามข้อมูลที่เราดูกันนะคะ การเตาบะก็เลยไม่ใช่แค่เหตุการณ์แบบทำครั้งเดียวแล้วจบไป แต่ว่ามันเป็นเหมือนกระบวนการที่ต่อเนื่องไปในชีวิตเลยค่ะ ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ต้องระวังไม่ให้พลาดพลั้ง แล้วถ้าเกิดพลาดไปก็ต้องรีบกลับตัวทันทีด้วยความสำนึกผิดจริง ๆ หวังในความเมตตาของพระองค์ แต่ก็ต้องมีความยำเกรงต่อการลงโทษด้วย เป็นการรักษาสมดุลที่แบบว่า ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ถ้าจะให้สรุปจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาเนี่ย การเตาบะก็คือหัวใจสำคัญเลย แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ต้องทำต่อเนื่องของผู้ศรัทธา มันคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเราเอง แล้วก็หันกลับไปหาอัลเลาะห์ด้วยความจริงใจ เป็นทั้งหน้าที่ แล้วก็เป็นทั้งความเมตตาที่เปิดโอกาสให้เราปรับปรุงตัวได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม สิ่งนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่ข้อมูลมองมนุษย์ว่าเป็นผู้ที่ผิดพลาดได้เสมอเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันก็ยกย่องคนที่กลับตัวหรือเตาบะว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด มุมมองแบบนี้มันสะท้อนเรื่องการพัฒนาตนเอง และก็การแสวงหาการอภัยโทษอย่างไม่สิ้นสุดในชีวิตของผู้ศรัทธาได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เราเอาไปขบคิดกันต่อได้ หลังจากที่เราได้สำรวจเนื้อหากันในวันนี้ค่ะ